วนอัปเดตราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบหก รายละเอียดทั้งหมดดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวเปลือกมาฝากพี่ๆน้องๆกัน ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบหก ข้าวเปลือกชนิดที่หนึ่งได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดที่สองได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทต่อตันค่ะ ข้าวเปลือกชนิดที่สามได้แก่ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตัน คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ